สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอะไรนี่ มันคือเกมมันมากครับ มันก็คือเกม WWE WWE อะไรวะ นี่ครับ WWE Road to WrestleMania X8 เพลงก็ร็อกมากเลยครับ นะครับเราก็มาเล่นกันเลยครับ โอ้โห เริ่มรำคาญเสียงเพลงครับ แล้วก็เล่น single play นะครับ เล่น Challenge Mode นะครับ อะไรดีครับ Championship หรือว่า King of the Ring แล้วก็ Royal Rumble หรือว่า Gauntlet Match หรือว่า Pay Per View เอาอะไรครับ ช่างแม่งครับ แต่ตอนนี้ผมเล่น อะไรวะ ตอนเริ่มเล่น Championship ดีกว่าครับ New Game เลือกตัวละครครับ The Rock Triple H Hulk Hogan Undertaker อ่ะฮะ ลองเลือกตัวมันโหดครับ Undertaker ชิงแชมป์อะไรครับ แชมป์ แล้วมัน hardcore ครับ ต้องเป็น hardcore นะครับ ต้องเลือก เริ่มแมตช์แล้วครับ yeah เริ่มเลยครับอุ้ยหยอดต่อยแม่ง ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง yeah แล้วก็ล็อกจับล็อกแม่ง แล้วก็แก lariat ครับ เวงเด้งเชือกมาแล้วก็ clothesline ไม่โดน แล้วก็เตะแม่งอ๋อไม่โดนอีกโอ้ วิ่งมาเตะแม่ง เยสโด จับมันลุกขึ้นมา แล้วก็ทำอะไรครับ เฮ้ย แล้วก็จับทำอะไรครับ เยสโดจับ slam นะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นเชือกนะครับ ขึ้นเชือกทำอะไรครับ แล้วก็โอ้ทำไรมัน จะขึ้นไปทำไมวะเนี่ย วิ่งวิ่งไปครับวิ่งไปแล้วก็ เตะอีกนี่จับกดครับกด one ไม่ได้ครับ โอ้แล้วก็จับ โอ้โหโดนศอกดักครับอ้าว no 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 มาเลยครับต่อยแม่งต่อยแม่ง ต่อยแม่ง ต่อยแม่งจับมาชึบทำอะไรครับ โอ้ไม่ได้ครับ ต่อยแม่งไม่ได้เฮ้ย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 โอ้โดนดักอีกโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย no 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 โอ้เจอหนุนครับนอ ทำอะไรครับ ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง ทำอะไรอุ้ยเหรอจับใส่ท่า slam อีก นะครับ ทำอะไรเดี๋ยวนี้มันเริ่มมึนนะครับจับใส่ท่า DDT เลยครับแน่กดครับ one ไม่ได้ครับ no no ทำ จับใส่ท่า slam อีก แล้วก็ จับใส่ chokeslam ตายเลย ยังไม่พอครับยังไม่พอ แล้วก็ทุบหลังแล้วก็จับ ทำอะไรครับ จับมาครับ แล้วโอ้แทงข้างหลังครับ โอ้จับต่อยตูดเลยครับเมื่อกี้โอ้ต่อยตูดเลยครับ อ่าฮะ แล้วก็ต่อยแม่ง แล้วก็ทุบหลังอีกนี่ อะไรอะไรมึงอะไรมึงเอ้ยใส่ดิ ใส่ท่าไม่ตายทำไมวะอ๋อใส่ท่าไม่ตายครับจุดจุดจุดเอาไม่ได้โอ้ ช่างแม่ง ท่าไม่ตายไงครับ ใส่ท่าไม่ตายครับชุบเอาไม่ตายอะไรวะเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับขอโทษโทษโทษ ใส่ท่าไม่ตายครับชุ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 บท่าไม่ตายครับเย้ เฮลอะไรไม่ไรวะ ลัสไลน์ครับท่าไม่ตายครับกดครับหนึ่ง สอง โซ่ได้แค่สองครั้งครับ no เอาใหม่ครับใหม่ครับใหม่เอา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 ใหม่ ใส่ท่าสแลมอีกแล้วก็ ทำอะไรครับ โอ้สโอ้ Tombstone Piledriver ถ้าไม่ตายเขาก็ออกมานะครับแล้วก็จับกดครับ one two three เย้ pinfall winner เย้ offensive อ้าว defensive stand down โอ้อันนี้ tag team match นะครับ เราก็มาเล่นกันเลยครับ เย้ เอ้ skip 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 no ใส่ clothesline ลงไปครับ มัน hardcore เออ มัน hardcore ว่ะแมตช์นี้ แล้วก็ สามารถใช้อาวุธได้ครับ อาวุธครับ เอาฝาตีแม่งเลยครับ ตีแม่ง วิ่งครับ วิ่งวิ่ง แล้วก็เตะแม่ง โอ้ อันนี้อะไรวะ มันคืออะไร ฟึบ มันคืออะไร ช่วยบอกผมที ไอ้นี่ มันคืออะไรครับ ไว้ตีอย่างเดียวครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะตีอย่างเดียว ตีแม่ง ขึ้นมาทำไม ตีแม่งอีก เออ ตีแม่งอีก อะไรมึงฮอกโฮแกนมาทำไมครับ เนี่ย ตีแม่งอีก มึงเป็นแค่เอดธรรมดา ไอเอดมึงเป็นโรคเอดไม่ใช่เหรอ อ้าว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 เอาส่งของขึ้นเวทีไปหน่อย ส่งอาวุธหน่อย ส่งอาวุธ ส่งอาวุธไปหน่อย ส่งเก้าอี้ไป อ่าฮะเอ้ย มันทำพวกตัวเองทำไมวะ ช่างแม่งเฮ้ย นี่มันพวกเรานี่หว่า อ๋อ เราจะพูดกับเทสนะครับ เทส เทส สับใส่ slam slam แล้วก็ฟึบ clothesline แล้วก็จับเวียงเข้าเชือกไม่ได้ครับ โอ้โอ้ no no จับเวียงเข้าเชือกฟึบ แล้วก็จับ ทำอะไรอ่ะกดผิดครับ โทษที แล้วก็DDT เลยครับ โอ้โห จับ โอ้ โจ chop ครับ chop เหรอ chop เหรอมึงจะสับซอยเหรอ นี่ ต่อยหน้า ทำอะไรครับ โอ้ ไม่ได้ ชึบ ลากคอมา ลากคอมาก็ ทุบหลังแล้วครับ ทุบหลังแล้วก็ จับขึ้นมาแล้วก็สับใส่ ถ้า chokeslam ปึ้ง จับกดครับ กดดิกดครับ one two no ฮอกโฮแกนมาช่วยได้ครับ อะไรมึงอะไรมึงฮอกโฮแกนมึงไปเลยฮอกโฮแกน โอ้ย no นี่ จับกดอีกครับกดไม่ได้เอากำกดไม่ได้กำโอ้ไป tag ฮัลค์โฮแกนมาแล้วแล้วก็ tag กลับบ้างครับ tag เชสมาครับโย นะครับเชสครับเขาก็เอา <laughs> ก็ล็อกกันอยู่อ้าวต่อยครับเทสต่อยแล้วก็จับ slam ครับนี่โอ้โห slam เฮ้ยมึงมา tag กูหน่อยดิเทสมึงมา tag กูหน่อย แม่งมี tag ให้เราครับโอ้ เตะครับเทสแล้วก็จับอะไรครับ ตบชุบหลังครับกระทืบ แล้วก็อะไรต่อครับ ตอนนี้เทสได้เปรียบอยู่นะครับแล้วก็ slam อีกนะครับสิงศอกไป แล้วก็เตะอีกนะ แล้วก็สับไซโอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ superplex suplex ครับสับใส่ suplex ครับเย่ แล้วก็ ทำไซโอ้ short clothesline ครับเยโด สำหรับเทสถ้าไม่ตายเขาก็คือโอ้ มันทำการ submission แล้วนะครับมาทำไมมาทำไมมึงมาทำไมเอ็ดมาทำไม ออกไปเลยเอ็ดโอ้ไม่ได้ โอ้ตอนนี้ฮอลค์โฮแกนก็ลุกขึ้นสู้แล้วครับแต่มันสู้ได้ไม่นานหรอกครับฮอลค์โฮแกนก็มันกากครับต่อยเทสต่อยเทสต่อยเทสต่อยฮอลค์โฮแกนก็บอกว่าโอ้ไม่น่าเลยกูโอ้ ฮอลค์โฮแกนเตะกลับครับทำไรตอนนี้ใส่ DDT ครับโอ้โห เทสใส่ DDT แล้วครับทำไรต่อครับเตะครับเตะ เตะอีกโอ้โหเตะอีกโอ้โหมันเตะอยู่ได้เตะอีก เตะอีกโอ้ยเตะอีก เตะหลายครั้งเลยทำไรครับโอ้ใส่ท่าไม้ตายครับท่าอะไรไม่รู้อะครับอะไรไม่รู้มันรุนแรงมากเลยครับท่านี้ <laughs> ท่าอะไรไม่รู้อะครับโดทำไรครับจับเวียงเข้าเชือกไปแล้วก็จับ ไซสแลมมาเอ้ยโน่ออกไปเอ้ยเอ้ย เย่ชนะแล้ว แมตช์นี้ครับ Undertaker กับเทสก็เอาชนะไปได้นะครับเย่ Hardcore Up นะครับโอ้เจอกับ The Rock ครับ The Rock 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 นี่จับใส่ DDT ครับ อะไร DDT อีกเยโดเก่งครับเก่งเก่งเอ้าทำไมโอ้เจอ The Rock จับ submission โอ้ไม่ได้เลยแล้วเตะครับนี่เตะเตะแล้วก็จับใส่ submission ครับอย่าอย่าอย่า แล้วก็จับ The Rock เหวี่ยงเข้ามุมไปครับแล้วก็จับ ชืบทำใส่ท่า superplex ครับ superplex นะครับเย่ แล้วก็จับใส่เหวี่ยงเข้าเชือกไปแล้วก็ clothesline เลยครับเยโด ทำอะไรครับแล้วก็จับใส่ submission นะครับเย่ อย่างเรามันต้อง hardcore ครับยกเก้าอี้มาตีแม่ง ตีแม่งอีก ตีแม่งอีก ตีแม่งอีกตีแม่งอีกจะกลัวอะไรครับ แล้วก็จับใส่ทำอะไรครับ slam ครับแล้วก็ ใส่ท่าไม้ตายครับ Tombstone Piledriver จบแล้วครับ กดครับ1 2 3โอ้ได้แค่2ครับ no เตะแม่งอีก จับใส่ท่า chokeslam เลยครับเย่กดอีกครับ1 2 3เย่ชนะแล้ว เราก็ขอจบการ cast เกมนี้โอ้นี่มันแชมเปี้ยนชิพแล้วนี่หว่า แป๊บนึงครับยังไม่จบครับแล้วก็ เราก็มาแชมเปี้ยนชิพกับดีวอนครับชิงแชมป์กับดีวอนเอ้ยไม่ใช่ดีวอนนี่ บับบ้าเลครับคนนี้บับบ้าเล ก็เป็นคนที่ hardcore มากครับแชมป์ hardcore หลายสมัยเลยคนนี้ แต่ช่างมันครับ มันเป็นแค่แชมป์ hardcore บับบ้าเลเป็นแค่ไอ้อ้วนธรรมดาครับโอ้โดนเตะครับ เราโอ้ยเราลงจากเชือกก่อนโอ้ยลงไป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 ครับ ลงไปแล้วก็ทำอะไรครับหยิบอาวุธมาครับ โย่ได้ไอ้นี่ใหม่แกมันคืออะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวไอ้นี่บับบ้าเลมันป๊อตครับเรางุ่นตีแม่งครับเด็กปัดต้องตีครับ แล้วมัน hardcore ครับตีแม่งอย่างเดียวครับลุกขึ้นมาไหมลุกขึ้นมาลุกมาแล้วก็ลุกมาแล้วก็ตีแม่ง เดอะร็อกมาครับ มันมาทำแปะอะไรเดอะร็อก มาทำแปะอะไร มาทำแปะอะไรเดอะร็อก มึงมากวนเหรอเดอะร็อก ตีเดี๋ยวว่าเดอะร็อกตีอีกโอ้ยเจอ clothesline ครับเดอะร็อกจะกดทำไมมึงเป็นแค่ตัวกวน มาทำไมมาทำไม ตบแม่งอีก เดอะร็อกมึงเป็นแค่ตัวถ่วงของกู เหวี่ยงไปเลยครับเหวี่ยงไปแล้วก็ โอ้เจอปั๊บไปเลยเหวี่ยงกลับโอ้ no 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 เรารีบขึ้นเวทีดีกว่าครับ ขึ้นเวทีครับ ขึ้นเวที อะไรมึงอะไรมึงของมึงเนี่ยโอ้บับเบเล่ใส่ท่า suplex ครับแล้วก็ ใส่ท่านะครับไม่ได้ครับโอ้ อะไรแม่งโคตรมั่วครับ ขึ้นเวทีไปก่อนมึง ขึ้นเวทีดิขึ้นเวทีตรงไหนวะ เฮ้ยขึ้นเวทีไม่ได้อ๋อขึ้นได้แล้วครับบับเบเล่ขึ้นมาเร็วเตะเลยขึ้นมาทำไมเตะครับเตะเตะ แล้วก็จับเหวี่ยงเขาเชือกโอ้เหวี่ยงเข้ามุมไปครับแล้วใส่ท่าไม่ได้ซา suplex ไม่ได้ครับ แล้วก็เหวี่ยงเข้ามุมอีก แล้วก็ใส่ท่า suplex ครับ super super suplex เย่ กดครับกดไม่ได้โอ้ กำเบยเหวี่ยงอีกครับก็ หนุนครับจับหนุนแล้วก็กดครับ1 2โอ้ได้แค่2ครับ เตะอีกครับลุกขึ้นมาทำไมเราก็เตะครับแล้วก็ใส่ท่า Tombstone Piledriver ไม่ได้ครับโอ้ไม่ใช่ Tombstone Tombstone ไม่ได้โอ้ Tombstone ครับ Tombstone กูใส่ Tombstone เนี่ยครับ Tombstone Piledriver ครับเรียบร้อยครับเย่กดครับ1 2 3เย่ แชมป์คนใหม่มาได้แล้วครับ แชมป์คนใหม่ครับ Undertaker WWE อะไรวะ Hard WWE Hardcore Championship นะครับ เย่ เรียบร้อยแล้วครับ เย่จบการ cast เกมแค่นี้แหละครับจบ